สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องโฟกัสเก้าเก้าเก้าครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม รัฐบาลไทยงวดวันที่สามสิบธันวาคม นี้นะครับผม บนผมให้วิ่งอยู่สองกับแปดครับผม ย้ำนะครับว่าบน งวดนี้ ทำได้สองแล้วก็แปดนะครับ ก็จะมีเจ็ดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสองนะครับ แล้วก็แปดเจ็ดสอง แล้วก็แปดศูนย์ห้าครับผม ชุดที่ผมให้ เด่นมากที่สุด นั่นก็คือ เจ็ดหนึ่งสองนะครับผม น่าจะมีโอกาสมามากที่สุดสำหรับ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สามสิบนะครับ ให้เน้นไปที่เจ็ดหนึ่งสองครับผม แล้วก็ตัวที่เพิ่มเข้ามาก็หกสามศูนย์ครับ หกสามศูนย์ ส่วนล่างวิ่ง สามกับห้าครับผม ล่างวิ่งสามกับห้า ผมให้สามห้าแล้วก็ สองห้า ถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็ สามสาม ถ้าใครไม่ชอบก็ เล่นสามห้าสองห้าแล้วก็ห้าเจ็ดไปนะครับ ส่วนตัวที่เพิ่มเข้ามาผมให้ศูนย์หกครับ ส่วนล่างผมงวดนี้ผมให้ เน้นไปที่สามห้าแล้วก็สามสามนะครับผม สามห้าแล้วก็สามสามครับ ไม่แน่นะครับว่าหวยออกวันที่สามสิบนี้ อาจจะมีเลขเบิ้ลนะครับผม ตามสถิตินะครับหวยออกวันเสาร์ โอกาสเบิ้ลมีสูงครับ ถ้าเบิ้ลก็น่าจะเป็นสามสามนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับย้ำอีกทีครับว่ากดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ